สวัสดีครับ อยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอสวัสดีครับ การรายได้ครับดอกแคครับ <laughs> มาเฮ็ดเกษตรดอกแคบ้านสวนยูฟ้า บ้านสร้างแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร กำลังบรรจุใส่ถุงครับส่งลูกค้า นี่คือสินค้าในหมู่บ้านครับในท้องถิ่น บ้านเฮา ปลูกหลายต้นก็ได้ผลผลิต ก็ได้ เป็นสินค้าครับ นี่คือการ <coughs> เฮ็ดสวนครับ ดอกแคเป็นสวนเลยครับ20กว่าต้น20กว่าต้นครับ ก็จังได้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง ปลูกต้นสองต้นก็ได้กินในครอบครัวแล้วครับ ปลูกหลายต้นครับ20กว่า ผลผลิตกำลังออกครับ25 26ต้น ปลูกข่าปลูกหัวสิงไค หรือว่าตะไคร้นะครับ ผสมผสานไป ต้นพร้าวต้นม่วง ต้นย่าง ต้นย่างก็100กว่าต้นครับ ปลูกให้เป็นป่าครับผม สร้างป่าขึ้นมาใหม่พี่น้อง เมื่อป่าเบิดไปเฮาก็สร้างขึ้นมา ได้3 ปีแล้วครับต้นย่างก็กำลังใหญ่ท่วมหัวก็มีครับเพียงข้อต้นใดเพิ่น ใหญ่เร็วก็ ต้นใหญ่แล้ว ต้นใดนานใหญ่ก็ เพียงแอวเพียงข้อประมาณนี้ครับ ใน3 ปีครับ ต้นประดู่แน่ ปลูกฝายน้ำกันครับผสมผสานในเป็นป่า มาเบิ่งบรรจุถุง ดอกแคน้ำกันครับ ใส่มือละเท่าใดก็เอาพี่น้อง อยู่กับ ครอบครัว พอได้จุนเจียไปครับ ไปสูงอายุไปเฮ็ดงานหยังก็บ่ได้หรอกครับพี่น้องเอ้ย อยู่กับลูกกับหลานไป ทำหน้ากับหน้าวานครับ หน้าปี ปีหนึ่งได้เฮ็ดเทื่อเดียวครับผม เฮ็ดหน้า <laughs>
1 2 3 4
ครับบรรจุถุงเรียบร้อย แกะใหม่ๆงามๆครับ ไปนึ่งไปผัด ลวกแกงได้หลายเมนูครับดอกแค
นี่ใส่ บอกว่าไปเพราะมัน ที่โรงเรียน
โอ้ใช่
ที่สิกินบ่ล่ะ